เริ่มคลิปเลยนะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับผมอีกแล้วนะครับใน ILos Gamer วันนี้มาตะลุยเซิร์ฟ Hunger Game กัน ก็มีแขกรับเชิญ น้องใหม่นะ
สวัสดีค่ะ
นี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อใส่ค่ะ มาจาก channel YouTube Family
ก็ตอนนี้ยังหาเขาไม่เจอเลยอยู่ไหนก็ไม่รู้ แป๊บหาก่อน ไหนวะ
หาไม่เจอจริงหาไม่เจอจริงอ่ะ
โอ้โหมันใหญ่ได้อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เรา สวัสดีค่ะ
อ๋อโอ๊ย
สกรีนตัวเองอ่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอ้หาตั้งนาน
นี่ไง นี่ไงดู skin ตัวเองจะเปลี่ยน skin มั่งเหรอที่ไอเราเขาเปลี่ยนแล้วอ่ะเราเปลี่ยนมั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอีก
ป่ะ
ไปไหนดี ไปที่ขุดดีกว่านี่
ไปเค้กไหม
ไม่เอาเค้กไม่มัน
ป่ะ
วู้
วันดูที่เข้าไปแล้วไป มาแล้ว เข้ามาเด็ก
<laughs> เข้าแล้ว
เข้ามายัง
เข้าแล้วเจอแล้ววะ
ไม่เห็นมีชื่อ ไม่เจอ
เฮ้ยเราเล่นไม่ได้ออกก่อนแกกดไอ้ Ender Pearl กดออก
เอ้ยไม่ทันแล้วเล่นแล้วคุณสปากลับดีครับ
กด Ender Pearl ไปเลยออกมาทับ LBL อะไรนะ
ครับ SPAWN แม่งเลย
ได้
กลับมาแล้วกลับไปที่สปาแล้วเนี่ย
มาที่ขุดกันต่อ
หันหลังมา ไป ไอ้ที่ขุดมีไหนที่ขุดหาย
นี่ไงนี่ไงเร็ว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 
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2มีแขกรับเชิญ1ท่านด้วย
อยากรู้ว่ายานี่มันทำอะไรได้ หนึ่งสองสาม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
คนแล้วเออ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยมึง เป็นผีอ่ะ
RMP อ่ะ
ตามกำลังจะไป ไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นผีเนี่ย
ออกออกออก
เนี่ยคน เย้แข่งแล้ว
เราออก
SPAWN
เราว่าเราไป
ออกมาแล้วโอ้ยเมื่อไหร่จะได้เล่น
ที่ขุดอีกรอบ ที่ขุดมันน่าเล่นไง
เมื่อกี้เราเข้าคนละฝั่งกันไง
เราเข้าเค้กดีกว่าไป นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ฮัลโหล
เค้กมันเหมือน TNT อ่ะคือต้องขุดลงไปอ่ะถ้าเกิดถึงโอ้ยเลยถ้าเกิดถึงจุดสุดท้ายก็
เข้าตรงกลาง หนึ่ง
หนึ่งสองสามเข้าไปเลย
ครับอุ้ยเข้าไปแล้ว
กลาง
นี่ไงอยู่ด้วยกัน
ไม่ ใครของคนหรือเนี่ย
นี่ขุดไอ้ตรงที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยนะเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนกินเค้กอ่ะเข้าใจปะ
เข้าใจ นี่ก็เป็น part 2ที่ทำมา
เก้า
ได้ไปดู ant farm ของเรายัง
ดูแล้วครับผม
เหรอ part ใหม่มาแล้วเด้อ
อ้าว
ไอ้อย่าเพิ่งแบบ
โอ๊ย
ขุดไอ้พวกนี้ก่อนเม็ด
โอ๊ยมือหนัก ลงมาอยู่ด้วยกันไหม
อีเวอร์จัม อีเวอร์เพชร อุ๊ยหล่นลงไป
เนี่ยเราอยู่ด้านล่างเนี่ยโอ๊ยมึนไรนักหนาเนี่ยมึนชิบหายเลย
โอ้โหตอนนี้ได้ยาเยอะมาก
โอ้มึนอีกแล้วเกลียดการมึนเลยออกไป
เราไม่มึนเลย มาแข่งกันใครจะรอดเอาเปล่า
เอาดิ
ไม่ขึ้น
แล้วเราคุยกันจะกระโดดยังไงเนี่ย
แล้วบอกตา
เราไม่ต้องทำแล้ว
ฮ่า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  เราชนะแน่นอน เราจะลงไปแกล้ง อยู่ไหนวะ
เลย
นี่ เสร็จแน่ เฮ้ย เฮ้ยเหลือชั้นสุดท้ายแล้วก็ไม่อยากตาย เปิดแสงสว่าง
อย่ามาแกล้งเราเราไม่เกี่ยวมาแกล้งคนไปเอง เกือบตก วิ่งหนี
<laughs>
วิ่งหนีแล้วเนี่ย ไปบ้าคนนึงบัก อย่ามาเลิกจองล้างจองหาข้าพเจ้าข้าพเจ้าเลยจะฆ่าคุณหน่อย
ได้ทำอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จกับผมแน่
อ้าวหาย
เฮ้ย บายบาย
ได้แล้ว
มาใหม่มา
อย่างเกี้ยนะ
ตายหลายรอบแล้วเนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้ว มาต่อมา
คือมีตัวเราเก่งมาก
เค้กต่อเค้กต่อ
ไม่เอาอ่ะไปคนเล่นเยอะไม่เล่นหรอก
หนึ่งสอง ไปเล่นพิซซ่าแล้วกันไม่เอาอ่ะมันยาก
เล่นอันอื่น
เอาที่ขุดนั่นแหละอยากเล่นยังไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ย มา วันดูที่เข้าไปเลยเข้าตรงกลาง
ออก
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณ
10ปะเหมือนกัน แกเอาไอ้ดับอ้าวออกทำไมอ่ะ อ้าวฟ้าใสเดี๋ยวเอาพวกมันตกให้หมดนะ
โอ้ฉันจะไม่ตกตาย
ไม่หรอกละมั้ง เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้ง
เอ้ยเราอยู่ด้วยกันไม่ต้องห่วง เกลียดมัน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 
เอ๊ะอย่ามาเดินเข้ามาชุดเจ้า
เราปิดทางไม่ให้มันมาดีกว่า เออปิดทางปิดทางระวังเราตกเด้อ
เนี่ย
มันตะ
มันตกมาแล้ว
เฮ้ยเรากันทางไว้อย่าให้มันมา
โอ้ยเยี่ยมแมงยา
เฮ้ย นี่ทางนี้เราจะกระโดดไป
มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน
มึงเสร็จกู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 เอ้ย
คนตาย
แกชนะ เอ้ยแกชนะ
พวกแกต้องออกจากเกมก่อนเราถึงจะชนะ เย้ชนะเย้
โอ้แกชนะหลายรอบเลย
ชนะแล้ว
การที่กดต่อดีไหม
ไม่เอาแล้ว
อ้าวเหรอเฮ้ยหน้ามันดี อ้าวอยู่ด้วยกันแปดป่ะแปดนะ
เอาเข้าไปแล้วเหรอ
อีกแล้วอยู่ด้วยกันอีกแล้ว เขาเสร็จแล้วแน่ เรากระโดดไปมาริโอมา
เออ
เตรียมตัวเด้อ <laughs> เล่นอีกแล้ว ไปแล้วเว้ย
ไป เอ้ยมาแล้ว
มากันทางกันทาง
ปิดทาง เอ้ยไม่เอามา เดี๋ยวมาหากูนะเดี๋ยวมาหากู
อย่าให้มันมาหาเราปิดทางปิดทางให้หมด
เออไปเลยไปเลยไปเลย เอาไปทาง
ดูกูโดนไปแล้วไอ้สัตว์โดนกูโดนกูโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้ว อุ๊ยอึ่งกระโดดหลบ แกตายเหรอ
ตาย แกตายเหรอ เออ
โอ้โห แชมป์ของเราได้จบสิ้น
ไม่ได้กระโดดเลยอ่ะ
เอ้ย ไปด้วยคน ตก
ไอ้นั่นมันกระโดดตายตามคุณไปแล้วอ่ะ
เอาล่ะไปกลับมา ไปเล่นพิซซ่าดีกว่า เอ้ย แต่มันมียามึนไม่อยากเล่นอ่ะ เล่นที่ขุดกันอ่ะดีละ
เออใช่มี โหเล่นหลายรอบแล้วเนี่ยฉันเป็นแชมป์ตั้งสองรอบแล้วค่ะ
อีกรอบอีกรอบมาอีกรอบ
มา
หนึ่งสองสาม
ครั้งฉันจะไม่ประมาทอีกต่อไปไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ได้เอาไปเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเราเจอคนเดิมเราเจอคนเดิม
สามคน สามคน ไอ้เนี่ยโดนเราฆ่าเมื่อกี้มันหันหลังเว้ยทีนี้มันเห็นเราแล้วเว้ยแต่มันไม่สงสัยใช่ไหมมันก็คิดว่าเราจะมาช่วยมันได้ไหมแต่คนด้านหลังมันแม่งมันถอยหลังมาปุ๊บตายเป็นไง
คลิปก็ไปกี่นาทีนะ10
กดตี
นาทีกว่าละ จบตอนนี้จบคลิปกันเลยดีกว่า ต่อกันคลิปหน้า
ย่ามาเยอะ
ฆ่ามัน
เอามันกระโดดไปกระโดดไป
อยากไม่ได้แอมกูหรอกเอ้ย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 
บอกแล้วอันเฟิร์มนี้มันกระโดดตรงสีส้มไม่ได้
ได้เราเผลอไปกระโดดผิด นี่ตอนนี้ผมบินได้ แกกระโดดเลย กระโดด อ้าว <laughs> แกล่วง อุ้ยล่วง
มา
ก็ มันคลิปมันยาวอ้าว
Happy birthday to you วันนี้วันเกิดใครวะ
อ๋อมันเกินของนี่ว่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขในวันเกิดนะ บาย
ครับ
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night, diamonds tonight. Heads up.